สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการคนต้นแบบสัปดาห์นี้เรามีเรื่องราวของดร.หนุ่มดีกรีจากประเทศญี่ปุ่นที่เคยผ่านความยากลำบากในชีวิตจากครอบครัวที่แตกแยกจนเขาต้องกลายเป็นเด็กเร่ร่อน
ยืนร้องไห้เลย เป็นชั่วโมงเลยไม่พูดไม่จาร้องอย่างเดียวร้อง
ค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่ก็ร้องแบบว่าดีใจเจอลูกแต่เขาร้อง เพราะความระทมในใจเขาอะ
ทุกวันนี้ผู้เป็นลูกประสบความสำเร็จจากความมุ่งมั่นอดทนจนได้ทุนการศึกษาไปเรียนด็อกเตอร์ในประเทศญี่ปุ่นแต่ก็ไม่เคยอายที่จะบอกอดีตกับใครๆเพราะเชื่อว่าคนเรานั้นเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ ดร.กุลชาติ จุลเพ็ญวัย 35 ปีผ่านประสบการณ์ชีวิตอันยากลำบากมาตั้งแต่วัยเด็กด้วยความยากจนข้นแค้นพ่อและแม่แยกทางกันต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวกลายเป็นเด็กเร่ร่อนที่มองไม่เห็นอนาคต
ประมาณ5 ขวบครับ5 ขวบที่ผมเจอปัญหาว่า พ่อกับแม่เนี่ยทะเลาะกันเนี่ยนะแล้วผม เป็นคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกันด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ พอเขาทะเลาะกันแล้ว แยกทางกันนะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยก็เลย โดดเดี่ยวกันก็คือผมก็อยู่กับพี่
ค่ะ
นะอยู่กับพี่แค่4 คนนะฮะที่ว่าคนโตเขา พอเอาตัวเองรอดได้หน่อยนะฮะเขาก็ หายออกจากบ้านไป
ค่ะ
พอพ่อเขาเลิกขับรถเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่มีที่พัก
ค่ะ
นะฮะก็
ก็ต้องย้ายออกมาเช่าบ้านอยู่
ใช่ กับก็คนละแวก ถ้ารถเขาก็แนะนำอู่เจ้าของรถ
ค่ะ
รถแดงนะครับเป็นรถบัสแดงเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเนี่ยเขามีโกดังที่เขาเก็บพวกอะไหล่ ชิ้นส่วนของรถอยู่เนี่ยเขาก็ เสนอให้เรามาอยู่ เหมือนว่าเราก็ได้เฝ้าของให้เขาด้วย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเราก็เสียค่าเช่าให้เขา
ค่ะ
นะฮะตกเดือนหนึ่งประมาณ350 บาทนะครับแต่ว่าแม่เขาจะส่งมาให้เดือนละ500นะฮะ
ค่ะ
ก็เหลือแค่150ลูก4 คนนะฮะ
ค่ะ ลูกสี่คน
<laughs> มันก็ไม่พอใช่ไหมครับมีช่วงหนึ่งที่ เงินมันไม่มี นะเงินไม่มีมากๆแล้ว
ค่ะ
ผมเองก็จะงองแงจะขอข้าวจากพี่ทานเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ พี่ก็ไม่มีให้
ไม่มีให้
ครับก็เขาก็เลย ชวนไปเก็บผักบุ้ง
ค่ะ
นะตามคูน้ำตามข้างคลองข้างทางเนี่ยครับ
ค่ะ
ไป เก็บเป็นยอดมาแล้วก็เอามาก่อไฟหิน3กอง ก็คือเก็บไม้ฟืนมาแล้วก็จุด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เอาพวก กระป๋องอะไรที่เขาทิ้งเนี่ยครับมาขัดขัดขัดแล้วก็ ตั้งไฟนะฮะแล้วก็
เหมือนเป็นกระทะ
มันเป็นกระทะแล้วก็เอาผักบุ้งนั้นนะครับลงไปใส่แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ผัดกับน้ำเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็กินผักบุ้งนั้นประทังชีวิตเอากินทุกมื้อครับกินจน
ค่ะ
ร่างกายมันรับไม่ไหวก็คือมัน
เหมือนขาดสารอาหาร
ใช่ครับจนอ้วกออกมา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจนอ้วกออกมาแล้วเนี่ยพี่ก็เห็นแล้วว่าเรากินไม่ได้แล้ว
ค่ะ
พี่สาวก็เลย จูงมือผมไปขอข้าวคนละแวกนั้น
อืม ค่ะ
นะบอกว่า ช่วยขอข้าวให้น้องเขาหน่อยนะครับ ก็ถึงได้กินข้าวนะพอผมกินข้าวเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ความรู้สึกคือเด็กก็คือว่า เรามีแรงแล้ว
อืม
ผมก็ออกไปเล่นตามภาษาปกติ
สนุกสนาน ค่ะ
นะเพียงแต่ว่าเราได้ความรู้มาอย่างหนึ่งก็คือว่า เราถ้าเราหิวเราก็ขอเขา
อืม
คือได้ความรู้นั้นมาเพราะว่าเห็นพี่เขาพาเราไปขอมาได้
ค่ะ พอไปขอแล้วเราก็ได้ข้าวกลับมากิน
ใช่เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ ทำไมเราไปกินผักบุ้งอยู่ตั้งนานอะไรเงี้ย
ทำไมเราไม่เดินมาขอแบบนี้อืม
ใช่ครับ ก็พอเรารู้วิธีการขอข้าวแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยไม่สนใจพี่ละ
อืม
นะฮะก็คือผมก็คือไม่ไปเรียนด้วย
คราวนี้เริ่มตะลอนตะลอนละ
นะฮะ ตลอดเลยครับก็คือไป
ค่ะ
ขอข้าวเขากินบ้างขอจนแม่ค้าเขาไล่ละนะ
ค่ะ อืม
พอเขาไล่เราก็ต้องไป รอใคร ที่เขากินข้าวเพราะเนื่องจากว่าบขส.จะมีผู้โดยสารที่รอขึ้นรถเนี่ยเขาก็จะมาทานข้าวกันอะไรใช่ไหม
ค่ะ
เยอะมีร้านอาหารค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นี่บางทีบางรถจะออกเนี่ยเขาก็บางรายเขาก็จะ รีบแบบ
รีบขึ้นรถ
รีบขึ้นรถก่อนข้าวจะกินไม่หมดอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็รอจังหวะเนี่ยขึ้นแล้วก็เข้าไป นะครับกินข้าวเหลือจากเขาเนี่ยแหละครับ
เอาข้าวมากิน อ่าฮะ
ครับแล้วก็ไปยกมือไหว้ขอพี่ครับขอเงินบาทหนึ่งครับอะไรเงี้ย
อืม
นะเดินเดินขอเรียงคนเลยครับบางคนก็ให้บางคนก็ไม่ให้ทีนี้ว่าในบขส.ก็จะมีนายตรวจท่ารถอะไรเนี่ยเขาก็เห็นว่าเรา
ค่ะ
เหมือนก็คือเป็นเด็กที่ ไม่มี พ่อแม่มาสั่งสอนหรือไงอะไรเงี้ยมาทำอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยเขาก็ไล่เรา
อืม ค่ะ
ไม่ให้เราอยู่ในละแวกนั้น
อืม
พอเขา ไล่เราแล้วนะฮะข้าวก็ไปขอกินไม่ได้เงินก็ขอไม่ได้ นะคราวนี้ก็เลยต้อง ตะเวนไปที่อื่น นะก็กลายเป็นเด็กเร่ร่อนไป
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็จะไปนอนตามพวกมูลนิธิเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยเขาจะ มีคนมาไหว้เจ้า แล้วก็จะมีอาหารเหลือจากการไหว้เจ้าเนี่ยเราก็จะเป็นลักษณะเหม
อืม อ๋อื
อนเวลาเขาไหว้เสร็จแล้วเขาจะเก็บของไปแล้วเขาก็จะแบ่งทานมาให้เรา
อ๋อ
นะก็จะไปรอตรงนั้นนะครับ
ตอนนั้นเริ่มเรียนรู้เรื่องของการที่ว่าเราจะต้องช่วยทำงานไหมคะหรือตอนนั้นก็ยัง
ยังครับ ไม่ไปเรียนหนังสือด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเพื่อนก็ โดดเรียนด้วยกันที่เวลาโดดเรียนปุ๊บเราต้องมาอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็นนะอย่างเช่นไปอยู่ตามร้านเกมที่เป็นห้องปิดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นอ่ะสักพักหนึ่ง <laughs> ตำรวจมาจับ
ค่ะ
<laughs> มาทลายร้านเกมที่เป็น
ทลายแหล่งทลายแหล่ง
ทลายแหล่ง เราก็อยู่ไม่ได้อีกแล้วนะฮะพออยู่ไม่ได้ก็
และโดนตำรวจจับไหมคะ
โดน
โดนด้วย
ครับก็คือไปด้วยกันทั้งหมดแหละครับเพียงว่าเราก็เขาก็มองทำไมไม่เรียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ อือฮึแต่ทีนี้ก็เห็นว่าเราเป็นเด็กหรือเปล่าเขาก็เลยปล่อยออกมา
ครับ ใช่ ครับคือโรงเรียนที่ผมเรียนเนี่ยกับโรงพักเนี่ยรั้วติดกันเลย
อืมก็เลยกลับไปโรงเรียน
นะฮะ คือก็ไปโรงเรียนตามเพื่อนเนี่ยครับเพียงแต่ว่าสภาพเราตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
คือผมอยากเห็นภาพเนื่องจากว่าผมอยู่บ้านเช่าเนี่ยนะเนื่องจากพอ เราไม่ค่อยอยู่มันก็จะค่อนข้างจะล้างนิดหนึ่ง
อืม
นะฮะน้ำก็ไม่มีโดนตัดไฟก็โดนตัด
ค่ะไฟก็ไม่มีค่ะ
นะฮะพอผมไปโรงเรียนเนี่ยเนื่องจากว่าผมอยู่คนเดียวน้ำไม่อาบฟันไม่แปรง เวลาไปโรงเรียนมันเป็นที่นั่งรังเกียจของเพื่อน
น่ารังเกียจค่ะ
ครับเนื้อตัวมอมแมมคือ ฟันเนี่ยไม่ได้แปรงก็ขี้ฟันเกอะเลยน้ำไม่ได้อาบขี้ไคลตัวดำหมดเลยผ้าไม่ได้ซักชุด
ค่ะ
เดียวเนี่ย
ค่ะ
คือชุดเที่ยวชุดนอนชุดโรงเรียนชุดเดียวเนี่ย
ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
ครับ
ค่ะ
ก็ไปโรงเรียนนี่เพื่อนก็แทบไม่อยากจะเข้าใกล้เรา
อืม
นะนั่นคือเหตุผลว่าเราเองก็ไม่รู้จะไปโรงเรียนทำไม
ค่ะ
นะฮะแต่ผมไปก็คือแค่ไปโรงเรียนก็คือวันที่โรงเรียนเขามีแจกน้ำนมถั่วเหลือง
ค่ะ
นะเพื่อจะไปหาอะไรกินแค่นั้นแหละครับ ถ้าบางวันโดดเรียนแล้วเพื่อนที่โดดด้วยกันเขาไปโรงเรียนเนี่ยแต่เราไม่อยากไป
อืม
ผมก็จะนอนอยู่ที่โกดังนั่นแหละครับ
ค่ะ
นอนทั้งวันนอนทั้งคืนตื่นขึ้นมาแล้ว หลับต่อหลับเพราะว่า
อืม
เรามีความฝันผมฝันได้หมดเลยว่า ชีวิตอยากจะดีขึ้นยังไงอยากจะเป็นยังไงผมฝันผมว่าความฝันเอาเลย
คือเราฝันไว้แต่ด้วยความที่เรายังเด็กก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้เป็นให้ฝันนั้นเป็นจริง
ใช่ ใช่ครับ คือผมรู้สึกว่าความฝันมันมีความสุขมากเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเจอชีวิตจริงแล้วมันเลวร้าย
อืม
เลวร้ายกับตัวเรามากมันไม่มีใครยอมรับเราเลย นะผมนอนดีกว่า
อืม
แล้วเราเป็นเด็กเนี่ย คือ ในแก๊งด้วยกันเนี่ย ก็จะ มีคนผู้ใหญ่เข้ามาอ่ะน้องฝากถือนี่ไปให้ขนุนหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
นะฮะ แล้วก็ให้ค่าขนมมานะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้นั้นคืออะไร
ค่ะ
นะฮะแต่เราก็ไปเพื่อค่าจ้างแค่นั้น
ค่ะ
นะฮะ จนวันหนึ่ง <laughs> เพื่อนผมในแก๊งด้วยกันโดนจับ แล้วติดคุก นะฮะเราถึงได้รู้ว่าอ๋อ
อืม ไอ้ที่เราวิ่งส่งที่เขาจ้างเรา
ครับ
อ๋อมันก็คือยาม้าในตอนนั้น
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยกลัวเพราะว่าเดี๋ยวโดนติดคุกอีก ครับก็เลยไม่พยายามไม่รับนั้นเราก็เลยต้อง
อ๋อ
แยกออกมาจากบขส.แหละ
ค่ะ
นะก็ไปอยู่ตามมูลนิธิอยู่ตามวัด
ค่ะ
นะอยู่ตาม งานอะไรที่เขามีเทศกาลอะไรปุ๊บผมจะเข้าไปอยู่ ช่วง งานลอยกระทงก็ไปเป็นเด็กเก็บกระทงเก็บเอาเหรียญ
ค่ะ
นะคือเวลาคนเขาลอยกระทงเขาจะมีตัดเส้นผมตัดเล็บแล้วก็ใส่เงินใช่
แล้วก็ใส่เหรียญลงไป ค่ะ
ผมก็จะ ไปลอยคออยู่ริมตลิ่งแล้วก็รอรับกระทงเขาไปลอยให้อะไรเงี้ยแล้วก็เก็บนะกระทงไหนมาก็ดูเขาคว้าเข้าไปปุ๊บมีเงินก็เก็บเหรียญเก็บเหรียญมาเนี้ยนะฮะ
อืม เก็บเหรียญ อือฮึ
นะจนหลังเทศกาลลอยกระทงนะก็คุณแม่กลับมา
อ่าฮะตอนที่คุณแม่กลับมาเนี่ย
ครับ ครับ
มาเจอกับคุณแม่ที่บ้าน
ครับผมคุณแม่ผมกลับมาที่บ้านตอนนั้นผมก็ยังเล่นดึกเลยครับประมาณ
ค่ะ
4-5 ทุ่มเลยฮะ
เข้าไปเจอแม่
ผมเล่นอยู่ข้างนอกแล้วแม่ผมก็เดินเข้ามา
ค่ะ
ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ได้ยินเสียงแบบแม่ผมตะโกนเรียกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ผมก็เลยวิ่งออกไปตามเสียงนะฮะก็เจอคุณแม่นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วรู้สึกดีใจมาก
วินาทีนั้น
ครับ
อืม
ดีใจมากเลยนะวัน
ที่แม่กลับมา
ครับ
อืม
รู้สึกว่าเรา มีที่พึ่งแล้วนะคิดตอนนั้นว่าเรามีที่พึ่งแล้วนะครับ
อืม
เห็นคุณเขาเนี่ยวิ่งเจ้าแก้ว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 เล่นอยู่นะพอเรียกหาก็คุณ
ค่ะ
โอ้เขาเห็นเขาก็วิ่งมากอด หาเนี่ย ยืนร้องไห้เลย เป็นชั่วโมงเลยไม่พูดไม่จาร้องอย่างเดียวร้องร้องร้อง
ค่ะ อืมทั้งแม่ทั้งลูก
แม่ก็ร้องแบบว่าดีใจเจอลูกแต่เขาร้อง
อืม
ร้องเพราะความระทมในใจเขาอะ
ค่ะ
ร้องคนละอย่าง
อืม
ไอ้แม่ดีใจที่เจอลูก แต่เขาร้องนะเขาความหวังของเขาว่า
อืม
แม่กลับมาแล้วอะไรแล้วนั่นน่ะมันคนละอย่าง
อืม ค่ะร้องไห้กันไหมคะทั้งคุณแม่คุณลูก
ก็โอ้โห ครับร้องเลยครับเพราะว่า
อืม
เราอยู่คนเดียวมานานนะครับ <laughs>
ค่ะ <laughs> การกอบกู้ศักดิ์ศรีสร้างการยอมรับในตัวลูกและหาเงินส่งเสียให้ลูกได้เรียนหนังสือเป็นภาระอันยิ่งใหญ่ที่สองแม่ลูกต้องก้าวข้ามอุปสรรคไปให้ได้ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
แม่จะอยู่ตรงนี้แหละแม่ไม่ไปไหน
อืม
แม่จะไม่ทิ้งลูกไปไหนนะ เรียนเถอะ ลูกจะแยกรู้ว่า ไหนที่ผิดอันไหนที่ถูกว่าที่เขาพูดความจริงคืออะไร เรียนเถอะเรียนเถอะ
กินดีปฏิบัติดีตลอดเทศกาลเจนี้กับสแน็คแจ็คเจ5รสชาติเจไม่เจก็กินได้
วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของ True Move H Manchester United SIM ได้ง่ายๆ ซิมแมนยูให้คุณโทรหากันแค่นาทีละ 15 สตางค์พร้อมรับฟรีแมนยูการ์ดแล้วมันยิ่งกว่าลูกค้า True Move H ทุกคนเพียง 157 หาซื้อซิมได้ที่ 7-Eleven True Shop และตัวแทนจำหน่ายถึง 30 กันยายนนี้
Rack Manchester United. Rack True Move H.
เพราะเชื่อว่าเทคโนโลยีคือประตูที่เปิดสู่ความรู้ไม่มีวันสิ้นสุด โรงเรียนเทศบาล 2 บ้านตลาดเก่า จังหวัดนครนายก จึงมีนโยบายให้คุณครูนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียน คุณครูได้ออกแบบการสอนโดยนำสื่อ True Vision ที่มีช่องสารคดี สาระความรู้คุณภาพระดับโลก สื่อสอนวิชาคอมพิวเตอร์รูปแบบใหม่ True Click Live สื่อดิจิทัลเสริมการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เว็บไซต์ True ปลูกปัญญา มาบูรณาการได้อย่างน่าสนใจ และได้มีการแนะนำและแบ่งปันเทคนิควิธีการสอนนี้ให้คุณครูท่านอื่นในโรงเรียน เพื่อนำไปใช้สอนนักเรียนต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา
ได้เรียนต่อเถอะ
ไปขอให้ลูกได้เรียนต่อค่ะ
จ้ะเขาคัดชื่อออกแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างยอมรับอยู่คนเดียวนะคะ ขอให้ลูกได้เรียนต่อเถอะ ไม่ต้องร้องเอาให้ แต่อยู่ที่เด็กนะ
ค่ะ
จะเรียนไม่เรียน ผมก็กลับมาเขาเรียน เขาก็โอเอโอเอคือก็เป็นอย่างนั้นมาแล้วนี่นะ
ค่ะ
ก็ตัดสินใจกัดฟัน ตีลูก จะเรียนไหม ตีไปหลายทีตีนี้หัวแตก
อืม
เรียนเรียนครับเรียน ถ้าจะเรียน ก็ไม่เชื่อก็พาไปส่งแล้วก็ไปรับ
ค่ะ
กันเลย
ไม่ให้คลาดสายตาเลย
ไม่คลาดสายตาเลยแล้วก็มีน้องสาวของเขาอีกคน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปด้วยกัน ก็ไปส่งทั้งคู่ ผมก็ บอกลูกว่าเรียนเถอะนะ แม่จะอยู่ตรงนี้แหละแม่ไม่ไปไหน
อืม
แม่จะไม่ทิ้งลูกไปไหนนะ เรียนเถอะ ลูกจะแยกดูว่า ไหนที่ผิดอันไหนที่ถูกว่าที่เขาพูดกับความจริงคืออะไร เรียนเถอะเรียนเถอะ
ค่ะ
โอเค ลูกมีเสื้อผ้าตัวเดียวนะ
ค่ะ
เหม็นแล้วว่าเนี้ย ไม่เป็นไร เขาไปกู้เขา500
ค่ะ
เขาเอาดอก120ซื้อเสื้อตัว60 บาท60 บาทกางเกงตัว30 บาทมาให้เขาอีกตัวหนึ่ง ก็ตอนนั้นยังไม่ได้เก็บขยะ ขายพวกเนื้อย่างทอด
ค่ะ ค่ะ
ข้าวเหนียว ทีนี้แม่เป็นคนที่ว่าเป็นโรคบ้าจี้ เพื่อนๆก็มาจี้ป๊อปเพลงหล่นหมดเลย โอ้ยทำยังไงเงินก็ไม่มีค่าไปจ่ายค่ารายวันเขา
อืม
ก็บอกว่าขอร้องว่าอย่าทำเลย ฉันจะต้องส่งรายวัน เขาหยุดอยู่สักชั่วโมงเขาก็เอาอีกอ่ะเหมือนเขาก็จะอิจฉาหรือไงก็เราขายดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
ถึงขายได้ประมาณ3 เดือนสู้ไม่ไหวแล้วทุนหายกำไรหดเงินกู้ก็ไม่ส่งได้
อืม ก็ยังเหมือนแกล้งประมาณนั้นนะ
ก็ใช่น่ะใช่
นะ
กุลเขาเนี่ยเขาเป็นที่ว่า เขาอยากกินเงาะ เขาไปเจอเขาตั้งเงาะขายเนี่ยก็เดินเวียนไปเวียนมา ฉันก็เห็นน่ะเขาไม่เห็นฉันเขาก็เห็นเขาปาเงาะมากินปุ๊บ
ค่ะ
ตบเลย
ตบลูกเลย
ตบเงาะกระเด็นลงไปเลย
อืม
แล้วบอกว่าลูก เงาะในรสอะไร ยังไม่ได้กินเทไม่รู้ว่ารสอะไรเปรี้ยวหรือหวาน
อืม
ฉันก็พาลูกไปเงาะโล3 บาทเองในช่วงนั้นน่ะ ก็ไปกับแม่ ก็ไปซื้อมาให้กิน2 คนพี่น้อง
ค่ะ
เข่งหนึ่ง
เข่งหนึ่งเลย
เลย7 บาท
ค่ะ ค่ะ
เข่งหนึ่งเลย จะถามว่า ลูกนี่เงาะนี่รสอะไรอะลูกรสหวาน แล้วเมื่อกี้ที่ลูกกินนะรสอะไร ไม่ได้รู้รสอะไรเลยแม่ตีซะก่อนใช่ไหมนะ
ค่ะ
นั่นแหละลูกของที่รักเขากินนะลูกนะ มันไม่มีรสชาติแล้วก็มันไม่อิ่ม แต่นี่แม่ซื้อมาลูกกินให้อิ่มนะ ใช่ไหมนะลูกกินให้อิ่ม
อืม
เขากินได้5-6 ลูกก็นั่งร้องนั่นแหละ แม่ก็เดินหนีรู้แล้วว่าลูกนึกได้ แม่ก็เดินหนีก็มีคนมาบอกว่าคุณไปถ้าไปเก็บเงินน้ำร่องน้ำไปเป็นรับจ้างแก๊งเล่นพนันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ยิ่งเจ็บปวดใจมากเลย
อืม
ก็ไปสอบถามเขา ว่าช่วงที่ฉันไม่อยู่เนี่ย
ลูกเป็นยังไง
ลูกไปทำอะไรให้เป็นยังไงบ้างนะ
อืมอืม
ขอร้องเขาว่าอย่าพาลูกฉันเลย
อืม
ฉันผิดเอง
อืม
ลูกฉันไม่ได้เลวร้ายมาจากกำเนิด ฉันแค่หลงทางไว้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ฉันจะดึงลูกกลับมานะ อย่าว่าลูกฉันเลยให้โอกาสลูกฉันเรียนด้วยเถอะ
ด้วยความที่เราอยู่แบบ เป็นเด็กเร่ร่อนแบบเคยตัวเคยชินนะฮะ ถึงเวลาเรียนแม่ผมไม่ได้ไปแม่ผมก็ตี
ค่ะ
นะ
เช้ามาก็โดนละ
คือตีทั้งนอนนั่นแหละครับ
<laughs> อ๋อ
คือนอนอยู่ด้วยความที่เราเคยชินนะครับว่านอนมาเราหลับไปเลยเนี่ยแม่ผมก็ตีทั้งที่ผมหลับตีสะดุ้งขึ้นมาเลย
อืม
นะสะดุ้งขึ้นมาว่า
อือฮึ จะให้ไปโรงเรียน
ให้ไปเรียนโรงเรียนเราก็อ้างนะอ้างไม่มีเสื้อผ้าอย่างนี้แม่ผมก็ ไปก็อะไรเงี้ยซื้อเสื้อผ้าแบบเป็นผ้าแขก
ค่ะ
ก็คือ คนแขกเขาจะมาขายแล้วก็ให้ผ่อน นะ
อืม
ให้ผ่อนวันละ10 บาท20 บาท นะอย่างเช่นเสื้อผ้าชุดหนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งเขาบอกนี่ ชุดนี้ นะฮะ200นะอะไรเงี้ยต้องผ่อนวันละ
ก็ผ่อนไป
ผ่อนไปวันละ 20 บาทอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆถ้าไปซื้อตามตลาดเนี่ย100
ค่ะ
กว่าบาท
ค่ะ
แต่ว่าเขาเหมือนว่ามาเอาดอก
แต่เราไม่มีเงินที่เราจะจ่ายไปทั้งหมดเราก็ต้องผ่อนกับแขก
ใช่ ใช่ผ่อนกับแขกเขาก็ทุกวันก็มาเก็บแหละอยากได้ผ้าอะไรก็แม่ผมก็จะใช้เนี่ยครับ
อือฮึ ค่ะ อืม
ก็คือทุกอย่างจะซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขาหมด <laughs> นะครับพอเงินไม่มีก็แม่ผมก็จะไปขอยืมมาให้เนี่ยไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ยให้ผมไปโรงเรียนให้ได้นะ
อือฮึ ค่ะ
นี่พอถ้าไม่ไปก็โดนตี นะฮะโดนตี
อืม
นะฮะ เราก็อยู่บ้านก็โดนตีไปโรงเรียนเพื่อนก็ ไม่มีใคร อยากใกล้ชิดเรา
ค่ะ
นะตอนแม่ผมกลับมาเนี่ย เริ่มต้นเลยเนี่ยก็ ไปซื้อน้ำมันก๊าซมาถูขี้ไคลให้เราก่อน
ค่ะ
เพราะเนื่องจากตัวเราแบบดำสกปรกมาก
มอมค่ะ
ครับก็มาถูขี้ไคลให้ ถูอยู่หลายวันเหมือนกันครับกว่าจะออกหมด <laughs> นะฮะก็ พอไปโรงเรียนปุ๊บก็มีชุดไปแล้วทีนี้ว่าพอ เราก็ ไปก็ไม่รู้จะเรียนยังไงนะครับ
ต่อไม่ติด
ต่อไม่ติดนะกลับบ้านก็โดนตีอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมแม่ต้องให้ไปเรียนด้วยอะไรเงี้ยก็คือ ทำทุกอย่างอ่ะคือทำไงให้เราไปเรียนนะผมโดดเรียนแกก็ไปตามกลับมาอะไรเงี้ย
อือฮึ
บางทีก็ไปเฝ้า ไม่ให้แบบ ออกจากโรงเรียนอะไรเงี้ย
อืม
นะครับทำทุกอย่างเอ๊ะทำไมเราไม่ไปเรียน
คุณแม่ยอมเสียเวลาที่จะไปเฝ้าเรา
ใช่ ใช่ครับก็ไม่เข้าใจนะจนวันหนึ่ง
อืม
ที่บ้านผมส้วมเต็ม
ค่ะ
นะส้วมแล้วคือเป็นส้วมที่ ห้องอาบน้ำกับห้องส้วมเนี่ยเป็นห้องเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วเป็นส้วมซึมทีนี้ เราจะเข้าไปอาบน้ำมันก็จะอ้างแม่ไงว่า มันส้วมมันเต็มอาบน้ำไม่ได้
อืม
อะไรประมาณเนี้ยไม่ไปโรงเรียนนะจะอ้างเขาอย่างนี้ นะฮะเขาก็ รอค่ำนะพอรอค่ำเนี่ย พอช่วงประมาณสัก 3-4 ทุ่มนะฮะ นะพอคิดว่าทุกคนนอนหมดแม่ผมก็เอาค้อนสกัดเนี่ย ไปกระเทาะบ่อเกลอะยกฝาส้วมซึมออก
แม่ทำเองเลย
ครับแล้วก็
คนเดียว
ครับ จุดเทียน
อืม
นะแล้วก็เอา กระป๋องสีนะครับกระป๋องสีป๋องเล็กๆนะ
ค่ะ
ครับ ตักทีละกระป๋องแล้วก็เดินไป
อืม
200-300 เมตรจากบ้านเนี่ยไปทิ้งให้มันไกลจาก
เอาไปทิ้ง
ละแวกบ้านไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นมันก็จะ
ค่ะ ค่ะ
รบกวนชาวบ้านนะครับ เนี่ยเดินตักทีละกระป๋องทีละกระป๋องอยู่ทั้งคืนกว่าจะเสร็จตีหนึ่งตีสองครับ
อืม อืม
นะฮะเพื่อให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าเนี่ยมันใช้ได้แล้วนะ
อืม อืม
ให้เราไปโรงเรียน
อืม
นะจริงๆผมยังไม่นอนแล้วก็ผมได้ยินเสียงตั้งแต่แม่เขาเทาะ ฝานั่นแล้วก็เลยแอบดูก็เลยบอกโอ้โห เรายังรังเกียจเลย
อืม
นะไม่ยอม จะเข้าไปอาบยังไม่กล้าที่จะเข้าไปอาบ
ค่ะ
แต่แม่ต้องมาลงทุนตักให้เรา เพื่อเช้าขึ้นมาเราจะได้ไปโรงเรียนได้
จะได้ไม่มีข้ออ้าง
ครับทำไมเราถึงไม่ยอมไปโรงเรียน
ค่ะ
ในเรื่องแค่นี้แม่เขายังทำให้เราได้เลย
ค่ะ อืม
นะฮะเราก็เลยตั้งมา
วันนั้นเป็นวันที่ทำให้เราได้คิดเลย
ครับ
ค่ะ
เรารู้สึกว่า ทำไมแม่เขายอมทำเพื่อเราขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่ทำเพื่อแม่บ้าง
อืม
นะก็เลย
หลังจากวันนั้น
หลังจากนั้นเลยตั้งมั่นไว้ว่าต้องไปเรียนให้ได้ละ
ค่ะ
นะเพื่อเขาจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานะดูเราตามเรานะเราก็ทำไงเขาเชื่อใจเราให้ได้ละว่าต่อไปเนี้ยเราจะตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วเปลี่ยนเลยไหมคะ
ก็เลย ก็เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนแล้วก็ไปเรียนแบบเพื่อนคนนี้ครับ
ค่ะ
ว่าทำไงให้เขาแบบเป็นเพื่อนเราให้ได้ด้วย
ค่ะ
นะเพราะอย่างเนี้ยแม่ไม่ไว้ใจเราละเราโดดเรียนตลอดเราจะทำไงให้แม่ไว้ใจเรา
อืม
นะเพื่อนรังเกียจเราเพื่อนไม่อยากคบกับเราทำไงให้เพื่อนไว้ใจเรา
อืมแล้วใช้วิธีการยังไงคะ
นะ ก็ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือเราก็ เนี่ยดูเพื่อนเอาเพื่อนคนนี้ตื่นแต่เช้านะเราก็ต้องตื่นเช้ามานะครับตอนนั้นที่บ้านผมนะทำอาชีพเก็บขยะ
อืม ค่ะ
ก็ ด้วยหลังเนี่ยครับแม่ผม ยังส้วมยังท่านยังกล้าตักได้นั้นขยะเนี่ยท่านก็ไม่ได้มองว่ามันน่ารังเกียจแล้ว
อืม อือฮึ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยไปเก็บขยะนะมา ขายนะครับแล้วก็ให้เงินค่าขนมไปเรียน
ค่ะ
ครับ นี้ ช่วงเช้าเนี่ยผมก็จะช่วยแม่ นะเก็บช่วงเช้าก่อนแล้วก็ไปเรียนนะเรียน7 โมง นะ ก็เพราะว่าเพื่อไปทันให้เพื่อนให้ทันเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยที่เขามาเรียน7
อือฮึ ค่ะ
โมงเพราะบ้านเขาอยู่ใกล้เลยเพราะ
ค่ะ
พ่อเขาเป็นตำรวจแล้วสถานีตำรวจก็อยู่ติดกับโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
นะเขาจะมาโรงเรียนเร็วมากเพราะฉะนั้นผมก็อยากว่าเมื่อเขามาที่หนึ่งเนี่ยที่สองเขาน่าจะต้องเห็นผม
อืม
นะแล้วมันไม่มีใครมีเขากับผมเนี่ยเขาต้องอยากพูดกับเราบ้าง
คุยกับเราอืม
คือคิดอย่างนั้นนะครับว่าทำไงเขาเป็นเพื่อนกับเราให้ได้แต่เขาก็ไม่กล้าคุยกับเราอาจจะด้วยว่าเขาอาจจะถูกสั่งสอนมาดีว่าอย่าไปคบเพื่อนเลวนะอย่าไปคบเพื่อนไม่ดีนะในเวลานั้นเนี่ยผม
ค่ะ อืม อืม อือฮึ
ก็บอกเขาไม่ได้ว่าเราเป็นคนดี
แล้วทำไมไม่เข้าไปคุยกับเขาก่อน
เข้าไปครับแต่เขาก็ไม่กล้าคุยกับเรา
ค่ะ อ๋อ
ครับพยายามที่จะ คุยกับเขาแต่เขาก็เงียบเงียบไม่คุยกับเรานะฮะเราก็ต้องพิสูจน์แหละ
อืม ค่ะ
นะโดยการตั้งใจเรียนเห็นเขาทำอะไรเราก็พยายามทำอย่าเรียนแบบเขานะครับ
อือฮึ
จนผลการเรียนออกมาเนี่ยนะฮะผม จากที่โหล่ของห้อง
ค่ะ
เลยเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นที่5ของห้อง นะซึ่งเขาได้ที่ 1นะแล้วผมก็เป็นที่1ที่2ที่3ที่4เนี่ยเป็นผู้หญิงหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะแล้วผมเป็นผู้ชายก็คือ
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือเป็นที่1ของผู้ชายที่ขึ้นมาทันที
ค่ะ
นะ เราคิดว่าเอ้ยเราทำได้แต่เขาก็ยังไม่สนใจเราเหมือนเดิม
ไม่อยากคุย
ครับ
ชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้คือคำสอนของผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นพลังชีวิตให้เด็กที่ดูเหมือนไร้อนาคตมีความอดทนและพยายามมากกว่าคนในวัยเดียวกันจนสามารถเรียนทุนจนจบด็อกเตอร์จากประเทศญี่ปุ่น ในสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของดร.กุลชาติจุลเพ็ญอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีกันต่อค่ะ
จริงเนี่ยไม่มีใครเข้ามาดูหรอกว่าคุณทำดีแค่ไหนแต่เขามาดูว่าคุณผิดตรงไหน
อืม
เพราะต่อให้คุณทำดี นะฮะ80 90แต่คุณมีจุดเสียอยู่10เนี่ยเขาก็เอาจุดเสียนั้นมาพูด
อืม อือฮึ
เอาจุดเสียนั้นมาตำหนิเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดอย่างนี้นะ